สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจักรยาน พับได้ สำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ 2 ยี่ห้อนะฮะ ตัวสีส้มเนี่ยคือยี่ห้อไทเกอร์รุ่นลอนดอน ตัวสีฟ้าเนี่ยยี่ห้อโอซาก้ารุ่นโพนี่ สองคันนี้ สเปคเหมือนกัน ทำจากเหล็ก Hi-ten นะครับ มีโช้คอัพหลัง นะครับ คอด้านหน้ายืดหดได้ วงล้อ 12 นิ้วนะครับ พับแล้วจะเล็กเหมือนกันทั้งคู่ ที่ว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ดูด้านซ้ายก่อนนะครับ ตอนนี้ลอนดอนเราจะยืดข้างบนขึ้นไป ให้เท่ากับรถไซส์ผู้ใหญ่ เห็นไหมครับ ทางซ้ายเป็น ไฮบริดออปติมา นะฮะ ยืดเบาะขึ้นไปความสูงก็จะใกล้เคียงกัน เห็นไหมครับ ก็คือผู้ใหญ่ก็สามารถขี่ได้ แล้ว ทางด้านขวามือเนี่ย คันสีฟ้าโอซาก้าโพนี่เนี่ย เวลาที่หดแฮนด์ลงมา ก็จะ เท่ากัน หรือใกล้เคียงกันกับรถไซส์เด็ก นะครับ เท่าเคียงกับรถไซส์เด็ก นะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปที่บ้านเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็ขี่ได้นะครับ คุณลูกก็ขี่ได้ พับเก็บแล้วใส่ท้ายรถอ่ะ ก็จะ พื้นที่ น้อยมากเลยเวลาพับ มาดูใกล้ๆกันครับ นะครับ <coughs> แฮนด์ด้านหน้ายืดหดได้เห็นไหมครับ มีสลักพับ มีสลักพับ แล้วก็พับตรงคอ พับตรงคอ นะครับ พับเสร็จปุ๊บก็พับตรงกลางก็จะเล็กลง นะครับ บันไดเนี่ย พับได้ เวลาพับก็คือกดเข้าไป ฮะแล้วก็พับเวลาจะใช้ก็กางมา ครับ มีโช้คอัพด้านหลัง บรรทุกสัมภาระด้านหลังนะครับ ไทเกอร์ลอนดอนก็เหมือนกัน คอยืดหดได้ พับได้ พับตรงกลางนะครับ ไทเกอร์ลอนดอนจานน่าจะใหญ่กว่าหน่อย ก็จะขี่ได้ระยะกว่า แต่คุณก็จะใช้แรงมากกว่านะครับ คันนี้ก็จะเบา กว่า แต่ก็ได้ระยะน้อยกว่า นะครับ มาดูใกล้ๆครับไทเกอร์ลอนดอน เป็นเฟรมเหล็กนะครับแข็งแรงครับทนทาน Tiger London เห็นไหมครับความสูงดูความสูงของเบาะ นะครับ เทียบกันกับ เห็นไหมรถไซส์ผู้ใหญ่ นะครับ แล้วก็นี่ อันนี้เบาะกดลงให้สุดเลย นะครับแล้วก็เทียบกับ ความสูงของเบาะรถเด็ก นะครับ แฮนด์ด้านหน้าเห็นไหมกดลงมา เกือบสุดเลย แล้วเทียบความสูงรถเด็ก นะครับรถคันนี้ก็เหมาะสำหรับ ครอบครัวเลย คุณใส่ไว้ท้ายรถขี่ประหยัดพื้นที่ นะครับ สนใจดูตัวจริงได้ที่ บางนาตราดกม20นะครับ www.nateeb.com วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับโชคดี มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ